ไปอยู่ฝั่งแล้ว
อ๋อเหรอ
เอาลูกเปล่าๆไหม
เฮ้ย
เอาอยู่ไหม
ตักดิก็นั่นแหละจะได้เป็นธรรมชาติดูตอนตักเอ้
เออ
เย
ย ตัก้เลยตักเลย
เออ
ถ่ายเฉยๆตักเลยกินเลยอ๋อ
ตัดเลยตัดเลย
ตักเลยหนูไม่เอาหนูไม่ยังไม่ตัก
จะได้ก่อนนี้ไหมฮะ
มาเลย
ยังไงตักครับ
ไม่อันนี้คือรอบแรกก็กินเลยแพะกินเนื้อ
เยอะนี่คือเนื้อแพะ
เออ
โอ้ขอบคุณ
โอ้โห
แม้แต่ต้นหอม
ค่ะ
เป็นยังไงเป็นยังไงบอกให้ตักเองแล้วไม่ตัก
โอ้นาย หนู พอแล้ว
ก็คนละถ้วยไงก็ไม่ได้เยอะหรอกมีแค่
เป็นยังไง
ค่ะ
นี้
2 กิโล
ขอบคุณนะคะ
บางทีเราก็
ครับ2 กิโล
500 กรัมแต่ว่าส่วนใหญ่ก็กระดูกไง ก็ไม่เท่าไหร่
โอ้โหสวยมาก
ถ่ายนานจัง
ไม่นานแล้วมันจะได้นานเหรอ
เออ
ผมไม่เคยเห็นก็ต้องถ่ายนานๆ
ตัดเลยตัดเลยตัดเลย
เอาตักเลยตักเลย
ตรงที่น้ำจิ้มมีถ้วยอีกนะไปเอาไหม
อ้าว ไม่ตักต่อ
เอาหนูตักให้นะ
ผมตักให้เจ้านายก็ได้
อืมอืม อืม
นิดหน่อยพอโอเค
เอาเยอะๆให้นี่ชอบ
ใช่
นี่
สวย พอแล้วเรา
โอ้ยครับผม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 ครับ
เอาอะไรเอาผัดกับเต้าหู้สองอย่าง
เอาค่ะผักกับเต้าหู้
ผัดโอเค เอาเห็นไหม
เอาค่ะ
ต้นหอมนะครับอร่อยต้นหอม ต้นนี้นะครับเขาเรียกต้นกระเทียม
อ่า
เต้าหู้
นี่คือต้มแพะ เหลาแพะ
โอ้ปลานี่
โอ้
ว้าว
นี่อันนี้คืออะไรครับปลา
อันนี้อยู่เคยกินนะ
ก็เยอะจังเลยของเรา
อยู่เคยกิน
ปลากดคังนะครับ
นี่นาย
ปลาอร่อยเออ
โอ้
พอแล้ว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  ไม่เอาแล้ว
ปลากดคัง ไม่ปลากดคัง
ไม่เยอะหรอกก็ดีแล้ว
สุดยอด
ว้าวดูแบบสีสันน่ากินมาก นี่แหละวันนั้นน่ะที่เรามากินกับเจ้านายปลานี่ตัวนึงแล้วก็ต้มเป็ด
เหรอ
เออ
อยู่ได้เลยนะ
สองคนเหรอ
สองคนอ่ะ
โอเคอยู่อ่ะ
โอเค
ไม่ได้มากไปอ่ะ
เออต้มเป็ดอ่ะต้มเป็ดหม้อนั้นอ่ะสามน้ำอ่ะเพื่อน
เออพอ
เออ แล้วปลานี่ตัวนึงอ่ะกินกันแต่ เอาตะเกียบออกตะเกียบออก
หางมา เอาตรงหางมา
ไม่ใช่เลย
เอาตรงหางก็พอ
อันนี้เครื่องก่อน
อันนี้ให้นาย
นายอยู่นี่เพื่อน
นายมัน
เป็นสี่ก็ได้นะปลาตัวหนึ่งอ่ะแค่เป็นสี่ก็ได้
ต้องเยอะนะคะ โอ้พอค่ะ
มันมีเครื่องเคียงด้วย
มีเครื่องด้วยเหรอ
อืม
โอ้โห
แล้ว
พ่อ
你会不会做香辣蟹啊？啊，
今年因为疫情，我不想碰海鲜的东西。
我想吃螃蟹。ไอ้ถึงเมื่อไหร่
ถ่ายไปเรื่อยครับ
เนี่ยปลาครึ่งตัวของเรือ
โอ้โหครึ่งตัวเลยครับ
ได้ไง
เย่
อันนี้
เคลียร์ไงคือเคลียร์ข้างในให้จบก่อน
เตอดอง
เมื่อกี้ไปก็นอกไม่รู้ไปกินอะไรมาแล้ว
โอ้
เออไม่น่าได้นะ
มีแต่พริกทั้งนั้นเลย
อร่อยครับ
มีแต่พริกครับ
ใช่เหรอ
มีแต่ความเผ็ด ยอด
ไม่กินปลาเลยเลย ไม่เอา
ไม่เอาต้องไหม
เอาก็ได้
ไม่รู้จะทำอะไรก็ต้องถ่ายไปรูปไปเรื่อย เขาเรียกว่าเบรก